นี่แม่กาป้านไป ก็นี่แหละว่ามันไปลำเดี๋ยวไม่โลที่วัดน้อย ไปลำ มันจะลูกไม้มันสวยลูกไม้แหละ ถึงอันนี้แค่นี้ แค่นี้ยก คอยกกันนะ ถึงแขนยาว แขนเรียว คอนี่ยก ถึงลูกไม้มันสวย ป่าสีเขียวดอกขาว ถึงอันนี้พอมันมา ถึงมันเปิดร้านกว่าก่อน ก่อน ก่อน อันนั้นนะ พี่ไม่มีแควนนี่อ้อมแขนยังว่าง ขาดน้องนาง มารวมเลี้ยงเคียงหมอน
ว่าเคียงหมอน
อีน้อย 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 อยากได้หนูมาเป็นคู่ร่วมนอน สาวเออสาวรักพี่บ่าวสักคน อีน้อย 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 ว่าก็โว้กันพอตั้งลาดตัว ร้อยดิ ก็ว่าแม่เราเชื่อว่าโนราดี มันเป็นโนราไม่ว่าไม่เน่ ว่าจอบนี่ นี่ก็โอ้ ว่ากันก็ไปดักมาดักลูกมาลักไปแสดงมั่งดีกว่า ไปไม่ว่าอะไรไปไปอยู่ เอ้ย ไปได้เป้ฉันน่ะ ใจยายหลงเพลงยายว่าโนรา เออ ฉันได้เป้นี่ ใจทำไมไรนี่ฉันใครก็ไม่ได้หมด ฉันชอบนุ๊ก ฉันไม่เกลียด ฉันไม่แก่ ฉันไม่ชอบ ฉันเดี๋ยวเกลียด เกลียด